สวัสดีค่ะ มาดูย่าพานะคะ
ก็เท้าเป็น
เก็บผักชีลาวไปขาย แปลงนี้นะคะ ป้าก็จะ รื้อทำใหม่แล้ว
เฮ็ดใหม่เด้
หลังจากที่ย่าพาเก็บ
มันยังสิแตกขึ้นอีกได้นี่
ฮะ
สิมันลืออีหยังมันยังสิแตกขึ้น
เอา ก็จะยกแปลงใหม่เด้สัน
อืมเฮ็ดแปลงใหม่เลย
คุดคุดมองนี่แหละกับว่านใหม่
อืมบ่
มันมันขึ้นใหม่บ่
มันสิโป่งขึ้นอีกมันยังสิแตกออกกะเก็บจังสิเลย
แม่นบ่แม่ โอ้
จะไปคิดว่ามันมา อึดมังวานแท้
เบิ่งค่ะเอาโซเอฟซีอุดเบะ
ฮะ
โอ้บอกยางงามเลยเนาะอ่อนอุ้ยสวยเลยนะพ่นนะอืม
อืม มันสเกลตัวเนาะ
เอาไปใส่ถุงเลยนะแมวเนี่ย
มัดใส่กับผักหอมบัว ก็จะถือแกงเนาะถือใส่ออมใส่บกนั่นมันก็เท่าเลยอันนี้
อืม อืม
ไม่ได้เก็บไปลายมือละ ถ้าจะไปลกหักมัน ก็ยังบ่ซื้อ ซ่อมไม่พอ
อืม ล่างล่างน้ำแล้วก็ ใส่ถุงเลย เจ้าสิไปมัดใส่กับผักหอมบ่แม่โอ้
อืม ใช้เขาก็ถามหาแต่ผักชี
อืม คือบ่เด็ดเอาโลดยอดมันน่ะ
เอาก็เด็ดเอาอยู่ตัว
นี่เด้ตัวนี้
ดอกมันอันนั้นเอาไว้เถามันออกดอก
เด็ดเลย
เพราะว่านเสริมเลย
ได้ไปออมเลยน่ะดอกมันก็ได้อ่อน จะสิเอาไว้เอาแนวบ่ ฮะ เด็ดเอาเลยแม่เด็ดเอาเลย
ย่างสื่อมาบ้านเรื่อย
มันอ่อนนะ
ถ้าเด็ดมันก็แตกขึ้น
อืม
ถ้าก็ลีเอาไปอย่างนี้เลย
อืม อืม
เท้า เลย
หอมห่วยๆไหมกินมาหอดผีแล้วกินแห้งได้ผักหอม
มักจะออม
ผักชีลาว
มัน ขายดี
เออ
อันนี้มันแตกเลย
อืม นางแม่มเด็ดไปใส่แกงอันหนูเมื่อนั้นแหละแกงอ่อมหนูเมื่อนั้นแหละ อืม โอ้แม่นลายเติบไปหัน รีเอาเลยแม่
มันก็เฒ่าเป็นเนาะ
อืม
มันก็เป็นสุดเป็นสุดอยู่
เออ
จังหวัดกะวาน เนี่ยมันได้ขายนี่เนี่ยมันได้ขายดีมันในผักกาดดอกอะไรบดเด็ดเป็นลวกก็คือ
อืม ผักกาดดอกอะไรพวกน่ะ อ่อนอ่อนๆได้ดอกก็ได้
อ่อนเลยมึงแล้วอันนี้ก็ไม่ใหญ่หรอกมันก็ใหญ่อยู่ที่
ยายเลย เดี๋ยวมันก็ซืนยามมื้อเช้าซืนพอวอแพ่แว่อยู่
ง่ายครับ ลูกไปให้ปลาแก้วอยู่แล้วเด็ก เอาไปแปะ แล้วไปทุนหน่อยโพด
เมื่อวานเมื่อก่อนลุงค่ำก็มาอยู่แล้วคือบ่เห็นว่าว่าหยัง
อืมได้บ่เอา เดี๋ยวใกล้สิพ่อขายเด้อันนี้
อืมอืม เจ้าเสียไปหยังอีกบัดนี้
เอาลกเบิ้ง
บ่
มันพอลกมันเอาไปขายบ่นี่วะลองมึงจะกันว่าเธอมีผู้จะได้
ยังน้อยอยู่ก็สิขายได้ฮะ
อ้าวพอดีทำนี่
เอาต้นใหญ่ๆนะแม่ย้อนเอาต้นใหญ่ๆแน่ไปกำลองมึงดูเพื่อมีคนซื้อ
อืม จังว่าหันละพักใสๆไปต้มข้าว
เออพักขึ้นไส้เลือกเอาแต่ต้นใหญ่ๆนะแม่ เออ ย้อนเอาต้นใหญ่ๆมันเด้อ ต้นน้อยหลายเดี๋ยวเพิ่นจะว่าโอ้ยยังน้อยอยู่พะจะว่าอีกแล้ว
น้อยน้อยง่ายแล้วผัดว่ามันเถ่าแล้ว
<laughs>
มันบ่มาดีตัว
อ่า
พวกซื้อก็ได้สันเรา
เออ เออ
อันนี้มันก็พอดีกิน
ดึงเอาแต่ต้นใหญ่ๆมันน่ะ เออผู้ลางคนมันก็ใส่ผัดใส่ทอดได้แม่ ผัดปูผัดปีนะผักอันนี้
เข้าว่าโอ้ยเอาพักใส่ก็ได้ว่า ลุกไป ย้อนออกเรื่อยๆมันทียังวะ มันห่างมันก็ต้นใหญ่คือจังสี
เบิ่งหญ้าผ้าแล้วกำลังสิเอาผักขึ้นช่ายนะคะ
ผักบัวนี่คือกันนี่ นี่นี่งาม
ผักขึ้นช่ายไป
ผักบัว
ไปชำ โอ้ยไม่ใช่ไปชำไปขายพ่อแม่พี่น้องป้าออนก็พูดผิดนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ
ไปลองมันก็มัดนะ
ไปลองเบิ่งจักมัดว่าสัญญาภาพ
เออมัดผักบัวนะ
ยังน้อยอยู่เว้ยน่ะดึงเอาหมองมันใหญ่ๆน่ะหมองมันยาวๆ
ทยอยย้อนออก มันคือ มันบูดขึ้นมาได้ ก็ไปแข้งมัน เบี้ยหน่อยๆถ้าไปแปะมันมันกับพึ่งขึ้น
อืม
เน็บเน็บ แล้วก็ลองเบิ่งเอามาติดอ่าเธอมันคือจะได้
อืม
แล้วก็จะได้ไปย้อนออกไปเรื่อยๆ ไปต้ม เขา ทักสายอันนี้
อืม อาเบะนี่สองต้น
น่ากันเน็บคือผักสลัดนี่เดี๋ยวไปบงให้มันใหญ่
อืม อืม ซ้ำนี่แหละมันจังพอบงเลยจังเป็นตลอด อืม
ผักสลัด ถามถามมันก่อนต้องเอาไปให้มันดอก เอาก็เอาไปกินตัวมันบ่หลาย ย่างวะ มันนี่บ่ได้แวะถามไปตลาดสิได้ล่ะ
อืม ปะนางบ่
อืม ก็เลยผักสลัด
เออ ขั้นสมผักบัวได้เบะมาแรงนี่ผักอันนั้นแหละ ที่อัน นี่น้อยมันหันนะแม่เดี๋ยวค่อยสิลิเอาผักอันนี้พร้อมไปใส่น้ำ ขั้นล่องเบิง
ขั้นใช่ยัง
ขั้นใส่เกลือนี่นะกินเฮานี่นะ
ใส่อันใด
ผักบัวแหละขั้นแต่มันซื่อๆนี่ เออ อันนี้นะขี้ตามันนี่นะ ลำมันเนี่ยนะที่เฮาดึงออกเนี่ย อืมที่เฮาลอกออกนะ อืม
นี่คล้ายๆกับเอามาปลูกตัวปลูกจังได๋แล้วเนาะล้างหากนี่แหละ
เออ เฮาไม่ว่าจะกินก็ได้แม่ มึงเนี่ยผักบัวนี่ก็งามงามพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาเลี้ยงปอนสิ ลิก้าน ก้านใหญ่ๆนี่ไปคั่นสมพ่อแม่พี่น้องเออสมผักเสียนน่ะแซ่บเด้เบะ ค่อยคำมานั่น เมื่อคืนเขาก็กินข้าวก็สมผักเสียนแล้วโอ้ยแซ่บหลาย ห้องใส่เพิ่นพ่อพ่อจะกินข้าวแล้วบอกกินแล้วเพิ่นว่า ผักอีตูคือบ่เด็ดเอายอดมันนี่แม่ เพื่อมีคนอยากได้ เพื่อมีคนอยากได้พอได้ขายได้หั่น ผักอีตูก็ได้ กำลังขึ้นยอดยอดกำลังแตกออก ผักอีตูพ่อแม่พี่น้อง
เอาเอามาอันนั้นมา มาอัน
ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลเด้อค่ะขอบคุณค่ะ